สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้คุณครู pukpik จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยชุมชนของเราค่ะ ชุมชนคืออะไรเด็กๆพอจะทราบไหมคะ ชุมชน ชุมชนก็คือสถานที่ที่ตั้งของบ้านเรือน ที่อยู่อาศัยของคนหลายกลุ่มหลายคน มาอาศัยอยู่ด้วยกันในพื้นที่นี้ ไม่ได้แปลว่าต้องอยู่ในบ้านเดียวกันเท่านั้นนะคะ แต่อยู่ในละแวกใกล้เคียงกัน มีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกัน มีการปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนนั้นๆด้วยกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เด็กๆของคุณครูอาศัยอยู่ที่ชุมชนหัวเตยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้คุณครู pukpik จะพาเด็กๆไปดูภาพบรรยากาศของชุมชนเรา ว่ามีสถานที่ใดบ้าง เชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนน่าจะเคยไปมาหลายที่แล้วค่ะ ไปลองรับชมดูนะคะ โดยคุณครู pukpik เลือกที่จะใช้ Google Map นะคะ เป็นตัวช่วยให้นักเรียนได้รู้จักกับชุมชนของตัวเองมากขึ้น และนี่ก็คือชุมชนหัวเตยค่ะ กว้างขวางมากเลยนะ เดี๋ยวคุณครู pukpik จะพาไปดูชัดๆกว่านี้อีกค่ะ ดูชัดๆเหมือนเด็กๆได้ไปอยู่บนท้องถนนจริงๆเลย สถานที่แรกที่คุณครูจะพาไปดูนะคะ เด็กๆลองดูนะว่าคุ้นตาหรือเปล่า เอ๊ะ นี่ซอยอะไรนะ ลองเข้าไปดูใกล้ๆสิ อ่า นี่คือโรงเรียนวัดหัวเตยของเรานั่นเองค่ะ อาจจะไม่เหมือนกับในปัจจุบันเท่าไหร่นะคะ และสถานที่ต่อมาก็คือ ใกล้ๆกันเลยค่ะ ภายในวัดหัวเตยนั่นเอง มีอุโบสถวัดเด็กๆน่าจะคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ นอกจากนี้ที่คุณครู pukpik จะพามาดูโรงเรียน มาดูวัดหัวเตย สถานที่สำคัญของชุมชนเรายังมีอีกค่ะ มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล หรืออนามัยหัวเตยค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกค่ะ มีองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเตย หรืออบต.หัวเตย และเดี๋ยวคุณครู pukpik จะลองพาเด็กๆเข้าไปดูในซอยสักหนึ่งซอยนะคะ โดยในวันนี้เลือกเป็นหัวเตยซอยหนึ่งค่ะ ในซอยนี้มีบ้านเรือนเยอะแยะมากมาย เด็กๆลองดูนะคะว่าคุ้นตาหรือเปล่า อาจจะมีบ้านเพื่อนนักเรียนคนไหนหรือคนรู้จักอยู่ในซอยนี้ก็ได้นะคะ ภายในซอยประกอบด้วยบ้านเรือนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และขณะที่ถ่ายวิดีโอนี้ก็มีคนได้ก่อสร้างมาแล้วด้วย อาจจะเป็นเมื่อหลายปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ ไม่ใช่ปัจจุบัน และยังมีอีกหนึ่งวัดสำคัญของชุมชนหัวเตยนะคะ ที่คุณครู pukpik จะพาเด็กๆไปดู นั่นก็คือวัดหัวสวน บริเวณวัดหัวสวนยังมีบ้านเรือนมากมายอีกเช่นกันค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบ้านที่เด็กๆจะได้พบเห็น แอบกระซิบว่าเป็นบ้านของนักเรียนของเราคนหนึ่งด้วยนะคะ และนี่ก็คือพื้นที่โดยรอบของตำบลหัวเตยหรือชุมชนหัวเตยของเรา จริงๆยังมีสถานที่อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คุ้นๆไหมเอ่ย โดยในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครู pukpik จะพาเด็กๆไปรู้จักกับชุมชนหัวเตยมากขึ้น รู้หรือเปล่าว่าชุมชนของเราก็มีคำขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ